ชมข่าวช่วงที่ 2 กันต่อค่ะคุณผู้ชมเห็นเสื้อที่เราสองคนใส่กันอยู่ไหมคะเป็นเสื้อที่ปีนี้นะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ยังคงจัดเสื้อรูปแบบนี้ค่ะแจกจ่ายให้กับผู้ที่จะเข้าร่วมงานเทศกาลกินเจที่จังหวัดสงขลาให้ได้สวมใส่กันนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็มีการนำเสื้อนี้ค่ะมอบให้กับหน่วยงานต่างๆซึ่งเมื่อวานนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ค่ะโดยคุณภานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ค่ะก็ได้ทำการมอบเสื้อลายกินเจประจำปี
ค่ะ
2557 ให้กับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะคะนำไปแจกจ่ายให้กับบรรดานักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะได้สวมใส่ในช่วงของเทศกาลกินเจที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง
ค่ะ
2 ตุลาคมนะคะนอกจากนี้ควงด้านของคุณภานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ก็บอกค่ะว่าปีนี้มีการคาดการณ์นะคะแล้วก็จากการสำรวจตามโรงแรมแล้วก็ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็พบนะคะว่าปีนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานสำหรับพิธีเปิดงานกินเจที่เริ่มต้นกันไปในวันนี้
อืม
24 กันยายนเนี่ยน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเฉพาะพิธีเปิดอย่างเดียวร่วม 2,000 คนขณะเดียวกันในส่วนของตัวเลขนักท่องเที่ยวนะคะชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาบ้านเราตอนนี้เนี่ยตัวเลขก็บอกว่าก็น่าจะเยอะอยู่หรอกนะคะแต่ว่าเรื่องของปัญหานักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่ถูกฆาตกรรมที่เกาะเต่านะคะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่หลายคนกังวลเหมือนกันว่าอาจจะมีเหตุแคลงใจที่ทำให้นักท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยลดลงด้วยหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้เดี๋ยวก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าในส่วนของเทศกาลกินเจช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี่นะคะนักท่องเที่ยวจะคึกคักมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณภานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับการมอบเสื้อนะครับในเรื่องของงานเทศกาลกินเจที่จะมาถึงในวันที่ 23 กันยาถึง 2 ตุลานี้นะครับวันนี้ทางทท.เนี่ยได้มอบเสื้อให้ทางสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานะครับ 1,000 ตัวแล้วก็มอบให้ทาง สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพอีก 500 ตัวนะครับเพื่อไปแจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับที่เดินทางเข้ามาในหาดใหญ่ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในสะเดานะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เทศกาลกินเจให้เป็นที่แพร่หลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราแจกปีนี้นะครับประมาณ 2,000 ตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสื่อมวลชนทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวเองทางนักท่องเที่ยวเองนะครับเพื่อที่จะเป็นการสร้างกระแสเทศกาลกินเจให้หาดใหญ่ให้มีความคึกคักให้มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับสำหรับกินเจปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือมาเลเซียเองก็ยังมีการเดินทางเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการเดินทางเข้ามาลดน้อยลงไปบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับมากนักนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยก็ยังเดินทางเข้ามาปกติสอบถามทางสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพของสงขลานะครับก็บอกว่าส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีการเดินทางเข้ามาแล้วแล้วก็พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้อาจจะเดินทางเข้ามาอีกเยอะนะครับหลายกลุ่ม เท่าที่ทราบตอนนี้ประมาณ 6-70 รถบัสนะครับที่มีการจอง ทัวร์เข้ามานะครับส่วนหนึ่งก็จะมาพักที่หาดใหญ่ และก็เดินทางต่อไปที่ภูเก็ตกระบี่หรือตรัง ตอนนี้ยังมีการเดินทางเข้ามาปกตินะครับเพราะว่าตลาดมาเลเซียเป็นตลาดเพื่อนบ้าน แล้วก็เรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวนี่เองของ หน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่หาดใหญ่ในสงขลาเนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยดูแลนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะนั่นเป็นบรรยากาศสำหรับการคาดการณ์ในภาคส่วนของงานกินเจ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย